ส้มปอย
เจ้า
มึงเป็นผีบ้ากะ
มันได้เป็นผีบ้า แค่อยากได้ผัวคนกรุงเทพต้องเป็นแม่ยิงล้านนา นุ่งสิ้นนุ่งผ้าแบบคนล้านนา แต่เฮามักลากมักซาเพื่อจะเอากว่านี้มันได้เป็นผีบ้าไปดูมาแล้วเจ้า
แสดงว่าอินหนังส้มปอยเนาะ
ส้มปล่อยเลิศนะเจ้าเนาะ รวมความ perfect ของแม่ยิงล้านนาตึงแบบแสดงตึงแบบ เป็นจริงนะตัวจริงแถมยังเป็นแม่ยิงล้านนาแถมยังตอนปะพระเอกมาได้แล้วนะเจ้าส้มป่อยนะเจ้าหนังเรื่อง ส้มป่อยเนี่ยมีภาษากำเมืองนางเอกพระเอก อู้กำเมืองทั้งเรื่องเลยนะเจ้าม่วนม่วนพี่สาว2พันก็ กับน้องโอเดตไปแสดงตัวป้านั้นน้อยเป็นตัวประกอบนะเจ้าในฉากของฟ้อนดีเนาะเจ้าหนังเรื่องนี้มีทั้งฟ้อนทั้งรำมีทั้งอู้กำเมืองมีทั้งความรักแล้วก็มีความเชื่อของชาวบ้านแฝงอยู่ตัวแต่ที่สำคัญนะน้องส้มป่อยกระโดกกระเดกอ๋อถ้าเป็นกำเมืองว่าสลิดขนาดแต่เปิ้นสลิดในแบบฉบับของเปิ้นเป็นแม่ยิงแต่ใครได้ผัวคนกรุงเทพใครไปอยู่กรุงเทพเพราะ ถ้าจะเบื่อ ปัญหาว่าเบื่อ วิถีชีวิตเดิมๆจาก แม่ก็ขี้จมอยากเนาะว่าเจ้าบ้านก็อยากก็ว่าอันนั้นอันนี้กอกหูตั้งแต่น้อยๆว่าส้มป่อยกันเลยว่าอยากได้ผัวคนกรุงเทพอยากไปอยู่กรุงเทพบ่อยากอยู่บ้านเฮาและแล้วก็เจอคนกรุงเทพเนาะพอเจอคนกรุงเทพส้มป่อยก็ต้อง คิดว่าตัวเก่าเป็นแม่ยิงล้านนาได้แรงบันดาลใจไปฝึกโอ้กับเมืองไปฝึกฟ้อนเหตุการณ์กระชุลมุนวุ่นวายหลายอย่างกับหนังเรื่องส้มป่อย หนังเรื่องนี้พี่สาว2พันบอกได้เลยว่า พลาดมาได้เนอะทุกคนที่ สนใจในเรื่องหนังเรื่องตลกนิดๆความรักอย่างประมาณนี้พลาดมาได้เลยทุกช็อตทุกฉากทุกซีนกระพริบตามาได้เลยพี่สาว2พันยังน้ำตาซึม <laughs> น้ำตาซึมฉากไข้หัวก็ไข้หัวฉากน้ำตาซึมนี่บอกได้เลยน้องโอเดตบอกเอาทิชชู่ส่งพี่สาว2พันเอาซับน้ำตาอย่าปี้แล้วเจ้าให้ยอมรับ ม่วนเนาะพระเอกก็หล่อนางเอกก็งามอู้กำเมืองทั้งเรื่องเลยนะเจ้าแล้วก็ มีศิลปินดังบ้านเฮามีเน็ตไอดอลหลายคนมากนะเจ้าแล้วก็เพลงประกอบก็เป็นเพลงของไม้เมืองเหินฟ้าล้านนาไทยก็แสดง พองพันแม่ลูกปากเปียะก็เป็นนักแสดงจ้างซอศิลปินทำหลายๆคนที่เราไม่ได้เอ่ยนามต้องสุมาเนอะพี่สาว2พันจำได้บ่หมดเพราะว่าเปิ้นยกมือฟ้าล้านนามาไว้ที่หั่นหมดเลยเนาะทุกฉากกระพริบตามาได้เลยประทับใจทุกฉากเสื้อผ้าเครื่องแต่งตัวเป็นเมืองมดนะเจ้าและที่สำคัญพี่สาว2พันกับน้องโอเด็ตนะเป็นนักแสดงตัวเปิ้ลท่านน้อยนะเจ้าไปดูกันนะเจ้าเนาะเจิญไปดูส้มป่อยกันนะเจ้าเข้าโรงฉายวันที่4พฤศจิกายนนี้แล้วนะเจ้าพี่สาว2,000นะเจ้าประทับใจน้องส้มป่อยวันนี้ขอเป็นน้องส้มป่อยแหมกำแต่ไม่ได้เป็นผีบ้านนะเจ้า <laughs> ไปดูกันนักๆนะเจ้าส้มป่อย เจ้า